ปกติเจ้าบุญรอดหมาวัดแสนรู้ไม่เคยเห่าพร่ำเพรื่อ แต่วันนี้มันกลับวิ่งไปขวางหน้ารถเก๋งป้ายแดงของโยมที่กำลังจะขับออกจากวัด เห่ากระโชกอย่างบ้าคลั่ง แถมจ้องเขม็งไปที่ป้ายทะเบียนรถไม่วางตา ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างพากันมุงดู หยิบมือถือมาถ่ายคลิป เพราะมั่นใจว่าบุญรอดกำลังจะใบ้หวยเลขเด็ดงวดนี้แน่ๆ เจ้าของรถพยายามบีบแตรไล่ก็แล้ว ดุใส่ก็แล้ว แต่บุญรอดกลับยิ่งแสดงอาการกระวนกระวาย กระโดดเอาตัวขวางล้อรถไว้ไม่ยอมให้ขยับเขยื้อน ท่ามกลางความหงุดหงิดของเจ้าของรถที่กำลังจะเร่งเครื่องฝ่าออกไป ทันใดนั้น เสียงไม้ลั่นเปรี้ยดังสนั่นหวั่นไหว กิ่งไม้ขนาดมหึมาจากต้นโพธิ์เก่าแก่ หักโค่นลงมาฟาดพื้นโครมใหญ่ ตรงจุดที่รถกำลังจะเคลื่อนผ่านไปพอดี เศษไม้และใบไม้ปลิวกระจาย เฉียดหน้ารถไปเพียงไม่กี่คืบ ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน วินาทีนั้นเองที่ชาวบ้านและเจ้าของรถได้รู้ความจริงสุดช็อกว่า บุญรอดไม่ได้เห็นเลขเด็ดอะไรทั้งนั้น แต่มันใช้สัญชาตญาณพิเศษ เห็นภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้น และเอาชีวิต